กลับมาในช่วงของคุยกับเซียนค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินั่นเองนะคะ โดยเซียนพระของเรากับพี่ต้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาพูดถึงกับเหรียญนะคะ หลวงพ่อกั่นนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
เหรียญหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับโดยเขาเรียกว่ามีการจัดสร้างเมื่อปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
สองพันสี่ร้อย โอ้โห หลายปีมากเลยอะ
เกือบร้อย
ใช่
นะครับ อีกนิดเดียวก็ร้อยแล้วนะครับเหรียญหลวงพ่อกันเนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีรูปลักษณะยังไงหลายคนก็คงสงสัยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามีภาพใหญ่มาขยายให้ดูนะครับซึ่งเป็นภาพที่จะเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นยังไง
อ๋อนะคะ อ่า นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะ
นะครับ
อันนี้คือเหรียญของแท้
ใช่ครับ
ที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ครับ หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้า นะคะอ่ะ
นี่ครับตัวเหรียญเนี่ยนะครับจะมีปีพศบอกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับสองสี่หกเก้า
อ่า อ๋อ
นะครับ คือเหรียญเนี่ยจะมีการระบุปีพศที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงองค์กลางนี่ก็คือหลวงพ่อกันนะครับ
ค่ะ
ด้านข้างนี่ก็จะเขียนว่าพระอุปชากลั่นวัดพญาต
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันไหนคะ
เนี่ยครับ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
หลวงพ่ออุปชา
หลวง อ่า
กลั่นวัดพญาต
อ๋อ คุณผู้ชมคะ
นะครับ
คือนี่เลยค่ะ จะมาตามแนว่แบบนี้เลยนะคะ
ใช
อันนี้คือของแท้ เราจะบอกวิธีการดูของแท้ก่อนนะคะ อ่ะ
ใช่นะครับ แล้วก็มาลักษณะด้านหลังก็จะเห็นว่าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
ค่ะ อืม อ๋อ นะคะ ก็จะมีจารึกไว้เลยตรงนี้
นะครับ ใช่
อ่า
นะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยมีด้วยกันเขาเรียกว่ามีทั้งเนื้อทองแดงและเนื้อเงินนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่คำว่าพิมพ์นิยมที่สุดเขาเรียกพิมพ์ขอเบ็ด
ขออืม
นะครับ
ยังไงคะพี่ต้นขอเบ็ดคือยังไง
พิมพ์ขอเบ็ดเนี่ยถ้าเรานึกภาพเหมือนกันถ้าเราเคยตกปลา
อ่า
เราจะเห็นว่าเราจะมีตะขอหนึ่งเพื่อใช้เกี่ยวกับเหยื่อ
ที่โค้งๆงอๆ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
หลายคนถามว่าเอ๊ะขอเบ็ดเนี่ยอยู่อยู่ตรงไหนของเหรียญ
อ่าอ่า อ่าฮะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าขอเบ็ด
ค่ะ
ขอเบ็ดเนี่ยในการแยกพิมพ์เนี่ยเขาจะให้ดูที่ด้านหลังเหรียญก็คือดูใช่คือตรงนี้นะครับ
ด้านหลังเนี่ย อ๋อตรงนี้ แล้วตรงไหนอ่ะ
แล้วตรงไหนนะครับนั่นน่ะดิมีหลายคนก็เคยถามผมนะครับ
เออเออ ใช่มันอยู่ตรงไหนอะคะดูสิ
ตอนที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆผมก็ยังงงเอ๊ะขอเบ็ดนี่มันเกิดจากตัวขอไข่หรือเปล่าผมก็มาดูตัวขอไข่แต่ไม่ใช่
เนี่ย เอออ๋อนี่เหรอ อ้าว
ขอเบ็ดเนี่ยมันเกิดจากบริเวณตัวยัน ตัวยัน
ตรงไหนคะ
ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
นะครับ
นี่ค่ะ
ใช่ครับตรงนี้มันจะมีคล้ายๆเหมือนกับคล้ายๆเล็บเล็บเล็บของนกเล็บของเหยี่ยวเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเล็ก
อ๋อ ตรงนี้ที่ โอ้โห
ๆนะครับ
เป็นจุดที่เล็กและละเอียดอ่อนมากๆอ่า
ใช่ ใช่ นะครับจุดตรงนี้แหละที่ทำให้มีราคาถึงหลักหลายหลายล้านห้าล้านสิบล้านก็เพราะจุดตรงนี้นะครับ
อ๋อ อ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยเขามีการลอกเลียนแบบที่ได้
ใช่
เป๊ะมาก
การลอกเลียนแบบถามว่าทำได้เหมือนไหมผมบอกให้ว่าทำได้เหมือนนะครับ
อืม
ของเคยบอกหลายครั้งแล้วของทุกอย่างอะไรที่มีราคาสิ่งนั้นย่อมมีของปลอม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาเหรียญที่ราคาแพงๆเนี่ยนะครับ
อืม
หนึ่งเลยเราจะต้องดูนะครับ หลังที่เรารู้แล้วว่าเหรียญเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีทั้งเนื้อทองแดง
อืม
กับเนื้อเงิน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าน้องทิพย์ไปเจอที่เป็นทองคำ
อ่า ทองคำแบบนี้
เป็นยังไง
ค่ะ เราก็ต้องคิดว่า เฮ้ย มันจะต้องของแท้แน่เลยอะ
มันจะต้องไม่แท้สิเพราะเนื้อทองคำมันเขาไม่ได้สร้าง
อ้าวเหรอ อ๋อ แสดงว่าเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของเนื้อทอง เอ่อ เนื้อที่สร้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับเขามีแค่ทองแดงกับเงินถ้าสมมติน้องทิพย์ไปเจอเนื้อทองคำแปลว่า
อ้าว ปลอมค่ะ
ใช่ถ้าไปเจอเนื้อตะกั่ว
ก็ปลอม
ใช่เพราะฉะนั้นของแท้จึงมีด้วยกันแค่สองเนื้อเท่านั้นนะครับคือเนื้อทองแดงกับเนื้อเงิน
อ๋อ ขอโทษนะคะ คือขอถามแทนคุณผู้ชมหน่อย
ครับ
เฉพาะรุ่นนี้ที่มีสองเนื้อเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ
สองเนื้อเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เนื้ออื่นคือไม่
ใช่
นะคะ
แล้วส่วนทองแดงเนี่ยเราก็เห็นว่าทองแดงเนี่ยลักษณะนี้คือทองแดงเป็นทองแดงกระไหลทอง เห็นเห็นไหมครับ
อ๋อ อันนี้ทองแดงเหรอคะ
ใช่ครับ นะครับทองแดงกระไหลทองคือทองแดงที่มีการปกคลุมผิวด้วย
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนกับเอาเอาทองแดงไปชุบทองแหละภาษา
อืม
ภาษาปัจจุบันนะครับเขาเรียกว่าทองแดงแล้วไปชุบทอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็เห็นว่าเห็นบางส่วนเนี่ยก็จะมีรอยเป็นเป็นเป็นทองแดงอยู่เห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็ยังเป็นทองแดงอยู่
อืม อ๋อ ที่อยู่ทางอ่า
เห็นไหมใช่ที่มีหลุดลอกไปบ้างตามอายุ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าถามว่าของแท้เนี่ยดูยังไง นะครับ
อ่า
ของแท้เนี่ยถ้าเราจะดูดูตรงตรงยันตัวนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
นะครับยันตัวเนี้ย บริเวณนี้มันจะมีเส้นโค้งๆขึ้นมาเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ
โอ้โห คือเส้นโค้งๆนี้ก็คือเหมือนแบบ
ใช่ ใช่
ขออภัยนะคะ เป็นเส้นแบบศีรษะของท่านหรือเปล่าคะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ นะครับของของแท้เนี่ยมันจะต้องมีเส้นนี้ ทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงก็ดีเนื้อเงินก็ดี
อ่า
นะครับ
ค่ะ
นะครับจุดตำหนิต่อไปที่คนหรือว่าเซียนพระเนี่ยมักจะชอบดูกันนะครับก็คือบริเวณด้านหลังคำว่าตัวปอปลาเนี่ยนะครับอุอุโบสถเนี่ยตัวปอปลามันจะมีเส้นเหมือนกับเส้นที่ทะลุขึ้นไปถึงชนยัน
ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วปอปลาเนี่ยเราเราจะต้องเขียนปอแล้วก็ลากหางยาว
ใช่
แต่ว่านี่คือเหมือนบอใบไม้แต่มีเส้นเล็กๆที่ลากขึ้นมา
ใช่ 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 ก็จะเหมือนลักษณะเป็นตัวปอปลานะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อ่า
เหรียญลักษณะอย่างนี้เนี่ยดูตำหนิสองจุดนี้ถ้ามีก็แปลว่าเหรียญของท่านเนี่ยมีโอกาสแท้ถ้าเป็นเหรียญทองแดงก็มีโอกาสแท้เป็นเหรียญเงินก็มีโอกาสแท้
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเป็นทองคำ
ปลอม
ใช่
อืม
นะครับนี่คือหลักการคร่าวๆ
ค่ะ
นะครับ โดยส่วนใหญ่ถามว่าเหรียญเนี่ยเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเหรียญอันไหนราคาเป็นล้านเหรียญไหนราคาเป็นแสนเหรียญไหนราคาหลายล้าน
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับเหรียญส่วนใหญ่ลักษณะอย่างนี้เนี่ย เหรียญนี้เนี่ยถามว่าเคยมีคนเช่าในวงการไหมเคยมี
อ่า ค่ะ
เหรียญเนี่ยตาม เขาเรียกว่าประวัติของเหรียญเนี่ยเคยมีคนเช่าอยู่ถึงห้าล้านถึงเจ็ดล้านหรือแปดล้านเหรียญเหรียญที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ คือทำไม สูงขนาดนั้นล่ะคะ
ใช่ ก็เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันอยู่ในระดับความนิยม แล้วก็มันจะหาองค์ที่มันสวยกว่านี้เนี่ยคงไม่มีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ห้าล้านเจ็ดล้านแปดล้านนี่คือเหรียญเนี่ยนะครับจากสนนราคาที่เขาเช่ากัน
พี่ต้นคะแล้วตรงจุดไหนบ้างคะที่เอ่อคนนิยมปลอมกันมากที่สุดเลย
จุดที่คนนิยมปลอมที่สุดเนี่ยของเหรียญหลวงพ่อกันเนี่ยคือบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นว่าเหรียญแท้เนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่เขาจะมาหลอกกันหรือจะมาต้มตุ๋นกันเนี่ยเขามักจะบอกว่าหลวงพ่อกันเนี่ยสร้างปีสองสี่หกเก้าเนี่ยยังไม่มีเก๊
ค่ะ
และพอถ้าเราเห็นปีพศสองสี่หกเก้าเนี่ยเราก็นึกว่าเหรียญเนี่ยมันแท้หมดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยปีพศสองสี่หกเก้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปีที่จัดสร้าง
อ๋อ อ่า อืม
นะครับถ้าท่านใดเคยเห็นว่าปีสองสี่หกเก้าแล้วนึกว่าจะแท้ก็ยังไม่แท้
ค่ะ
นะครับปีพศเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาหลอกกันอุ้ยเหรียญเก่าแล้วอายุสี่ห้าสิบปีร้อยปีเนี่ยมันมันไม่มีเก๊หรอกเห็นไหมเนี่ยเขาสร้างตั้งปีสองสี่หกเก้าตรงนี้เป็นจุดสำคัญสำหรับ
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกคนทั่วไปที่จะสะสมนะครับ
อ่านะคะตรงจุดไหนคะ
ใช่ตรงจุดพศเนี่ยส่วนใหญ่อย่าเห็นสองสี่หกเก้าแล้วอย่านึกว่าแท้นะครับ
อ่า
สองสี่หกเก้าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปีที่สร้างนะครับและคำว่าหลวงพ่อกันเนี่ยอย่านึกว่าพอมีเห็นปีพศเสร็จปั๊บเห็นหลวงพ่อกันสองสี่อุ้ยของเราแม่งอันละเป็นแสนอันละเป็นล้านอันละหลายหลายล้าน
ค่ะ อ่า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 
จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ชื่อบอกนะครับเป็นแค่ชื่อบอกวัดชื่อบอกหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่จุดในการพิจารณาเก๊แท้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่ผมบอกไว้ให้คือจุดตรงตรงนี้นะครับจุดตรงนี้
ค่ะ อืม
และก็จุดตรงนี้นะครับจุดสามจุดเนี่ยเป็นจุดสำคัญนะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คือว่านะคะเรามีในส่วนของการสังเกตแล้วนะคะว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องใช้ในการไตร่ตรองให้ดีนะคะเราจะได้ไม่ต้องโดนของปลอมกันค่ะแต่ว่านะคะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะทุกท่านไม่ควรพลาดเลยทีเดียว
ครับผม
โดยเฉพาะนะคะใครที่รู้ตัวว่าปีชงอยู่ไม่ควรพลาดเพราะว่านะคะเราจะมีพระราหูแก้ปีชงนะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะคุณฝนบ้านยอดนั่นเองนะคะแต่ว่านะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยพี่ต้นก็ให้ความรู้นะคะในการดูพระกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราขออนุญาตไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะในช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ครับ
สบู่โรซาลีน่านมแพะใช้ทำความสะอาดและบำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว และทำให้ผิวนุ่มนวลด้วยความมหัศจรรย์ของนมแพะที่สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังได้ง่าย ช่วยปรับสภาพผิวให้สมดุลประกอบไปด้วยวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง และ ซี ช่วยสร้างเซลล์ผิวหนัง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันทำให้ผิวและผมแข็งแรง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ ราคาก้อนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษโทรมาตอนนี้ซื้อ ห้า ก้อน แถม หนึ่ง ก้อน ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาททั่วประเทศ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก สบู่โรซาลีนาโสม สบู่โรซาลีนาโสม ลดฝ้าแก้จุดด่างดำให้ใบหน้าขาวใสเนียนนุ่ม ไร้ริ้วรอย ด้วยความมหัศจรรย์ของสารสกัดจากโสม ที่ทำการปลดปล่อยไนตริกออกไซด์ซึ่งจะทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัว ส่งผลให้โลหิตเกิดการไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น และ shea butter ที่ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเซลล์ผิวใหม่ และยังสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ ไม่ต้องห่วงปัญหาเรื่องฝ้าอีกต่อไป ขนาด หนึ่งร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พิเศษ โทรมาตอนนี้ซื้อ ห้า ก้อนแถม หนึ่ง ก้อน ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาททั่วประเทศ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า และ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก
กลับมาในช่วงของเปิดกลุ่มพระใหม่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสำหรับคนที่เกิดปีชงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีฉลู ปีมะโรง ปีจอ ปีเถาะและปีมะแม่ห้านักษัตริย์นี้นะคะก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของการปีชงอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะมีวิธีการแก้ชงนั้นได้อย่างไรค่ะ วันนี้นะคะเรามีพระราหูปั่นปอนนะคะที่จะเข้ามาช่วยให้กับคุณนะคะ แก้ชงตรงนั้นได้อย่างไร จากครูบาเลิศวัดทุ่งม่านใต้จังหวัดลำปางนั่นเอง แต่วันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญมาหนึ่งท่านนะคะ กับคุณฝนบ้านยอดขอต้อนรับเลยนะคะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่
เชิญนะ
ครับผม
ะ อ่า อันนี้นะคะก็คือคุณฝนบ้านยอดนะคะที่จะมาพูดคุยและ พูดถึงนะคะกับพระราหูทำไมพระราหูชื่อนี้ที่ไม่เคยได้ยินเลยอะคะ
อ่าก่อนอื่นเนี่ยขอออกตัวนิดนึงก่อนว่าหลังจากที่เทปหนึ่งเทปสองออกไปเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้คนหลายคนเริ่มจำผมได้
อ่า
ทีนี้ปุ๊บก็เริ่มที่จะเออคุณฝนผมมีประสบการณ์
ค่ะ
วัตถุมงคลรุ่นนี้ช่วยเอามาบอกเล่าทางรายการได้ไหม อ่าใช่ไหมครับแล้วครั้งล่าสุดเลยที่ผมไปเนี่ยก็คือขึ้นไปทางเหนือ
อ๋อ
ทางทางจังหวัดลำปางใช่
ก็คือลำปางนี่เหรอ อ่า
ขึ้นไปนี่คือพอไปถึงปุ๊บก็ไปกราบนมัสการครูบาเลิศใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้วัตถุมงคลรุ่นนี้คือเป็นรุ่นที่ช่วยแก้ในเรื่องของปีชง
อืมค่ะ
ปีชงก็คืออย่างที่คุณทิพย์ได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ถ้าพูดถึงประวัติของครูบาเลิศเนี่ยท่านจะเป็นหลานโดยตรงของครูบานันตา
ใช่ครับ
ครับผมครูบานันตาเนี่ยท่านจะเก่งทางด้านการสร้างกะลาแกะ
อืม
อืม
ซึ่งกะลาแกะตัวนี้คือจะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์
กะลาแกะซึ่งเป็นเครื่องรางประเภท
อืม
ใช่ครับ
หนึ่งที่คนเหนือ
ค่ะ
นิยมเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผมแล้วทีนี้ครูบาเลิศเนี่ยท่านท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
ครับ
ค่ะ
อายุสิบสามปีท่านได้บวชเป็นเณร
อ่า
พอบวชเป็นเณรปุ๊บเนี่ยท่านก็ไปศึกษาวิชาจากครูบานันตามา
อืม ค่ะ
อ๋อ
นั่นก็คือวิชาการสร้างพระราหู
ครับ
การสร้างอินการสร้างงั่งอะไรพวกนี้นี่คือเครื่องเครื่องรางของ
อืม คือเครื่องรางของทางเหนือที่นิยม
ทางภาคเหนือเขา